ก่อนที่เราจะทำความรู้จักกับ Toruk Makto เราต้องรู้ซะก่อนครับว่าไอ้คำว่า Toruk Makto เนี่ยมันหมายถึงผู้ขี่โทรุครับ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราควรทำความรู้จักนั้น เราต้องทำความรู้จักกับมัจจุราชแห่งเวหา จุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารบนฟากฟ้า โลกของเราตั้งชื่อมันว่า The Great Leonopteryx แต่ชาวนาวีเรียกมันว่าโทรุ สิ่งมีชีวิตที่ถูกขนานนามว่าเป็นเงาสุดท้าย ทำไมชาวนาวีถึงเรียกว่าโทรุ นั่นก็เป็นเพราะว่าวิธีการล่าของมันครับ มันจะบินขึ้นไปณจุดสูงสุด และหลังจากนั้นมันก็จะดิ่งพสุธาลงมาด้วยความเร็วสูง สิ่งที่เหยื่อไม่ว่าจะเป็นอีกลาหรือชาวนาวีแม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่น่าสงสารจะได้รับรู้มีเพียงแค่สิ่งเดียวครับ และสิ่งสุดท้ายนั่นก็คือเงา เงาขนาดมหึมาที่ลงมาอย่างฉับพลัน และหลังจากเงานั้นก็คือความตายนั่นเองครับ ไม่มีโอกาสได้กรีดร้อง ไม่มีโอกาสได้ต่อสู้ นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าเงาสุดท้ายนั่นเอง หากจะ